ครับกินหมากไม้นำกันครับ
ครึ่งบกครึ่งน้ำเหรอ
หมากม่วงสามรส
เออเราไปกันเถอะเคยดูหนังเรื่องจูราสสิกพาร์คไหม
หมากสีดา หมากองุ่น
ฉันไม่มีเวลาดูหนังหรอกไดโนเสาร์
หมากแก้วมังกร
สูญพันธุ์ไปแล้ว โดยเฉพาะ
อันแรกก็บักม่วงก่อนครับนี่
แรปเตอร์
คิดอยากกินครับบ่แม่นหยังดอก วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหก
เป็นนักล่าที่ล่ากันเป็นฝูง
พฤศจิกายน สองห้าหกหก
ไวแค่ไหน
ครับ
พวกมันวิ่งเร็วถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะโอ้โห
ผมฟังไม่ได้ยินหรอก
แก้วมังกร
ไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
แก้วมังกือ
คือเพราะว่าถ้าลุงมีปัญหาเยอะขึ้นจะยิ่งได้สวัสดิการจากรัฐมากขึ้นนะครับลุง
แก้วมังกือ
โอ้ยเขา นี่ว่าสบายดีลุงโดนยิงได้รับการรักษาจนหายแล้ว
องุ่นไร้เม็ด
ทำไมจู่ๆกระซิบเบาๆยังได้ยินแต่หู
ขอเงินเพิ่มเพราะลุงเจ็บหลายอย่าง
พอบอกจะได้เงินเพิ่ม
หมากสีดา
มาดิ
ไปไป เร็ว
อย่าผลักเลย
ต่างชาติอุป
ผู้ปกครองลงนามยินยอมที่ไหนล่ะ
หมากสีดาหรือฝรั่งของชอบ
ผู้ปกครอง
ที่ผมพยายามเสนอหาทางออกให้ก็เพราะว่าผมรู้จักครอบครัวของเขาดี